วันนี้จุกจะมาเล่าความลับของหัวใจให้ฟัง หลายคนอาจจะยังไม่รู้ เตรียมใจให้ดีนะคะ เพราะบางเรื่องคือ โห จริงเหรอเนี่ย ทุกคนรู้ไหมฮะ ว่าหัวใจของเราน่ะ เต้นได้มากกว่าแสนครั้งต่อวัน ปีหนึ่งก็ประมาณ สามสิบห้า ล้านครั้ง แล้วถ้าอายุ เจ็ดสิบ ปี หัวใจจะเต้นไปมากกว่า สองจุดห้า พันล้านครั้ง โอ้โห นี่ไม่ใช่มดงานแล้วนะ มดฟิตเนสชัดๆ และหัวใจของคนที่แข็งแรง ไม่จำเป็นต้องเต้นเร็วหรอกฮะ นักกีฬาหรือคนที่มีสุขภาพดีมากๆ หัวใจอาจจะเต้นแค่ สี่สิบถึงหกสิบ ครั้งต่อนาที ตอนที่พักอยู่ เพราะหัวใจแข็งแรงไง การสูบฉีดเลือดแต่ละครั้ง ก็เลยมีแรงพอที่จะส่งเลือดไปทั่วร่างกาย โดยไม่ต้องเต้นบ่อยๆ แล้วหัวใจของเราก็เปลี่ยนไปตามอารมณ์ด้วยนะ ถ้าเรามีอารมณ์เชิงบวก เช่น รัก ขอบคุณ สงบ หัวใจจะเต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอและสงบ แต่ถ้าเรามีอารมณ์เชิงลบ เช่น เครียด กลัว โกรธ หัวใจก็จะเต้นไม่เป็นจังหวะ ซึ่งส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของเราด้วย แล้วคำว่าอกหักมีจริงๆนะ เขาเรียกว่าภาวะหัวใจสลาย หรือ broken heart syndrome คือเวลาเสียใจสุดๆ แบบช็อกไปเลยอะ ฮอร์โมนความเครียดจะพุ่งปรี๊ดทำให้หัวใจห้องล่างซ้ายเปลี่ยนรูปชั่วคราว บีบตัวแปลกๆ คือแบบว่าไม่ไหวแล้ว แล้วหัวใจก็ยังปรับขนาดได้ด้วยนะ ใครออกกำลังกายที่เน้นความอดทน หรือความทนทานของร่างกาย เช่น วิ่ง ปั่น ว่ายน้ำมากกว่า หนึ่ง ชั่วโมงต่อวัน หัวใจจะขยายตัวใหญ่ขึ้นได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ กล้ามเนื้อจะหนาขึ้น แข็งแรงขึ้น เรียกว่าภาวะหัวใจนักกีฬา หรือ Athlete Heart และหัวใจเราก็อดทนได้ดีกว่าสมอง ถ้าขาดออกซิเจนจะยังทนได้ประมาณ สี่ถึงหก นาที แต่สมองบอกไม่เอาแล้ว แค่ สี่ถึงห้า นาที ไม่มีเลือดไปเลี้ยงก็ bye bye เพราะฉะนั้นเวลาใครหมดสติต้องรีบทำ ซี พี อาร์ ให้เลือดมันกลับไปเลี้ยงสมองให้เร็วที่สุดนะ แล้วแล้วทุกคนรู้จักปลาหมึกยักษ์กันใช่ไหมฮะ รู้ไหมว่ามันมีหัวใจถึงสามดวงเลยล่ะ หัวใจสองดวงจะส่งเลือดไปที่เหงือกเพื่อรับออกซิเจน เพราะเลือดปลาหมึกยักษ์มีฮีโมไซยานิน ซึ่งไม่สามารถลำเลียงออกซิเจนได้ดีเท่าฮีโมโกลบินในเลือดคน หัวใจอีกหนึ่งดวงจะทำหน้าที่สูบฉีดเลือดที่มีออกซิเจนไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย แต่หัวใจดวงที่สามจะหยุดเต้นเมื่อปลาหมึกยักษ์ว่ายน้ำ ไอ้เจ้าปลาหมึกยักษ์มันก็เลยชอบคลานหรือลอยนิ่งๆมากกว่าว่ายน้ำอย่างไงล่ะ เป็นไงฮะ รู้แล้วอึ้งไปเลย ทุกคนชอบความรู้แบบนี้กันไหมฮะ วันหลังจุกจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องจุกคนนี้นะครับ